ยืนสะอึกแล้วครับโดนไปอีก2 เม็ดครับ พังครับประวัติรางวัลพิเศษสูงเหลือเกินโอ้แข้งซ้ายของทางด้านบัวลอยขยับสร้างจังหวะโอ้ครับแข้งซ้ายอย่างนี้เต็มๆครับ มาอีก1 เม็ดแล้วครับเอาขยับผลจะได้คืนไหมผลกระแทกขวาเหยียบออกแข้งขวาออกแข้งขวาออกแข้งซ้าย ตัวใหญ่ครับผล ต่อยครับโอ้แลก นี่ครับ นี่จะอาศัยความใหญ่ครับทางด้านผลครับนี่ขวางอย่างนี้ครับ จะอาศัยความใหญ่อย่างนี้ครับได้ผลไหมครับ เสียบขวาโอ้ยมีเสียงเชียร์แล้วครับ มีศอกโอ้ย แรกๆต้นยกนี่โดนแข้งซ้ายแต่ว่าจะไปปลายยกนี่ อ้าวครับสี่ครับถือว่าเป็นยกสำคัญของ มวยไทยยุคนี้ครับ คู่มวยย้อนยุค คู่มวยพิเศษของวันนี้ครับรางวัลไปกลับกันที่400,000เมืองดอกลำดวนออกแข้งซ้ายครับท่านนั้นโอ้ขยับออกแข้งซ้ายอีกแล้วครับโอ้ยรับมากไปหรือเปล่าครับยกสำคัญด้วยครับทางด้านผล โอ้ยแม่นเหลือเกินครับแข้งซ้ายไป3 เม็ดแล้วครับ3ยกสำคัญด้วย โอ้มีแข้งขวาโอ้ยต่อยขวาครับ สะดุดเลยครับ ล้มเลยครับ แต่ว่าแม่ นั่น ผล เอายังไงครับตัวใหญ่ตีตัวใหญ่ขวาง โอ้ยตัวใหญ่ครับนี่ครับ ได้ใหญ่ครับได้ใจครับ เอาแต่ว่าจะหยุดไม่ได้ครับบัวลอยนี่อาวุธนี่ออกตลอดครับไม่ประหยัดอาวุธแล้วครับยกสำคัญยก4ออกแข้งซ้าย ออกแข้งซ้ายอีกแล้วครับโอ้ยหมัดขวาตรงของทางด้านโผนครับเอา ทางด้านบัวลอยมีจิ้มบริเวณลำตัวขยับหาจังหวะออกไม่ออกออกแข้งซ้ายอีกแล้วครับ ครับนี่ แป้ใบบังเลยครับทางด้านโผนปลายยกที่4ครับ สำคัญด้วยครับ ขยับออกแข้งซ้ายอีกแล้วครับโอ้ยโต้ครับโผนได้แต่โต้ก็โต้ได้ดีครับซ้ายอีกแล้วครับ4ซ้ายอีกแล้วครับโอ้ย4 เม็ดแล้วครับ เอาขยับมาเสียบขวาต่อยขวาโอ้มีสวัน ทั้งมาเป็นโผนนี่ มาเป็น นี่ครับอย่างนี้ครับโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตีแล้วเห็นครับนี่ครับโอ้ตีแล้วเห็นครับนี่ครับ ทรงครับ ทรงของโดนมวยตัวใหญ่อย่างโผนขวางเอาแต่ว่ายังมีแข้งซ้ายประปายครับเอาจัดรับไม่ได้ครับโผนพี่ลุงเกียงไกรครับเอายกที่5ครับของคู่มวยชิง 400,000 บาทกับคู่มวยย้อนยุคครับแดงก็คือ ทางด้านบัวลอย เสี่ยต๊ะดงยางจากอุทุมพรพิสัยศรีเกตส่วนน้ำเงินครับ โผน เชิดต่อรามอินทราครับโอ้มาเร่งครับเร่งยกสุดท้ายครับ โอ้ครับครับเอาแต่ว่ารับมากไม่ได้ โอ้ครับรับอย่างเดียวไม่ได้ครับนี่ต้องมีอย่างนี้ครับต้องมีอย่างนี้ครับโอ้ครับมีแข้งขวา นี่ครับ นี่ครับออกแข้งซ้ายโอ้ยังติดบังครับยังติดบังครับ โอ้ยไปแต่ว่าทางด้านโผนก็ไม่ดีครับรับมากก็ไม่ดีเอาต่อยหน้าท้องครับ ไปโอ้นี่ครับโผนเวลา ต่อยขวา โอ้ออกแข้งซ้ายครับ โอ้ครับอย่างนี้ครับ จับหาจังหวะออกครับแม่โขนนี่ประหยัดอาวุธห้าครับ โอ้นี่ครับเต็มอีกแล้วครับ โอ้แข้งซ้าย2 เม็ดครับ อยู่ที่กรรมการแหละครับ อยู่ที่กรรมการแหละครับ ครับ ดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับว่า จะออกทางการครับ มา